ครับที่เหลือไปด้านในเลยครับไม่เป็นไรครับได้ทุกคนครับได้ทุกคน ครับเรียนเชิญนายจงรักเพชรเสนนายอำเภอดอนพุดครับ
ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกเทศมนตรี สภากาชาดไทยนะครับ นะครับรวมถึงจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับ ที่ได้รับผลกระทบก็คือ เนื่องจากคณะคณะทำงาน อำนวยการบริหารจัดการน้ำ ส่วนหน้านะครับ น้ำปกตินะครับ น้ำปกติก็คือเก็บกักน้ำอยู่ที่ระดับ
คร่าวๆเท่าที่ตรวจสอบในพื้นที่เนี่ยประมาณสัก ช่วงเดือนพฤศจิกาตามที่ท่านนายอำเภอได้นำเรียนเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นไปได้ครับ
นะครับก็ด้วยความเป็นห่วง พวกเรานะครับซึ่ง ในวันนี้ผมกับนายกเหล่ากาชาดนะครับก็ได้มา ซึ่ง สภากาชาดแห่งไทยประเทศไทยเราเนี่ยนะครับได้มอบถุงยังชีพ เพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเราที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ในวันนี้จำนวนทั้งหมดของอำเภอดอนพุดเนี่ยเจ็ดร้อยถุงนะครับซึ่ง ทางเหล่ากาชาดจังหวัดได้ประสานงานมานะครับก็จะ
ตรงนี้น้ำยังไม่เต็มมาตรงนู้นเว้ย
แล้วมีผู้หญิงผู้ชายอยู่ลูกครอบครัว อ๋อดีแล้ว ภาพภาพภาพเราหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วระวังไฟด้วยนะ
หลังนู้นก็ตัดหมดแล้ว
อ่าแล้วมันไม่ได้แล้วเนาะ เริ่มลดลงแล้วอาจจะไม่ถึงก็ได้ฮะครับก็เริ่มลดลง ครับ
ปีนี้มากกว่าปีที่แล้ว
มากกว่านะมากมากมากกว่าไหมท่าน
น้อยกว่า
น้อยกว่านะน้อยกว่าปีที่ให้กำลังใจ